ครับขอบคุณครับนะครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผม Simanus Teannoo นะครับ Senior Manager ในสายงาน Integration Solution จากบริษัท Magic Software ประเทศไทยนะครับ ขออนุญาตนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีโจทย์คลาสสิกที่พวกเราทุกคนใน วงการ IT หรือว่าทำงานทางด้าน IT เนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของการ Integration นั่นเองการเชื่อมต่อระบบต่างๆที่มีอยู่ภายในองค์กรเนี่ยให้มันทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ Solution ที่ผมจะมาแก้ไขโจทย์ในวันนี้เนี่ยก็คือตัว IBM webMethods Hybrid Integration นะครับซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มาแค่เรื่องของการ Integration เท่านั้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องของการนำตัว AI Agent เข้ามาเสริมประสิทธิภาพในการทำงานด้วยนะครับเราจะมาดูกันครับว่าการผสมผสานของทั้ง Integration แล้วก็ตัว AI Agent เนี่ยเขาจะมาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานทางด้าน Integration ของเราไปได้อย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่เตรียมมาเนี่ยจะมาแชร์กับทุกท่านเนี่ยประมาณ 3 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คืออยากให้รู้จักก่อนว่าตัว IBM webMethods Hybrid Integration เนี่ยเขาคืออะไรนะครับเผื่ออย่างน้อยนะครับท่านกลับไปที่องค์กรแล้วมีโจทย์หรือว่า Solution เกี่ยวกับทางด้าน Integration เนี่ย จะได้นึกถึงตัว IBM webMethods ไว้เป็นตัวเลือกนะครับ 2 ก็คือ AI Agent นะครับ เราจะมาดูกันว่าตัว AI Agent ที่เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ ช่วยให้เราทำงานทางด้าน Integration ได้ง่ายขึ้นเนี่ยเขาเข้ามาช่วยเราในส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็ 3 คือ use case นะครับก็คือ use case จริงนะครับที่เราอยากจะเล่าให้เห็นภาพนะครับว่าลูกค้านะครับที่มีการนำ solution ตัวนี้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาขององค์กรเขาเนี่ย เขานำมาแก้ไขอย่างไรนะครับ ทุกวันนี้นะครับองค์กรต่างๆเนี่ยเริ่มก้าวเข้าสู่การลงทุนทางด้าน AI กันมากขึ้นนะครับแต่ว่าคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการลงทุนไปเมื่อไหร่นะครับ มีผลสำรวจครับกว่า 82% ของผู้บริหารนะครับในองค์กรที่มีการนำ AI เข้ามาใช้แล้วเนี่ย คิดตรงกันว่าอย่างน้อยต้องใช้ระยะเวลากว่า 3-5 ปี กว่าที่การลงทุนทางด้าน AI เนี่ยมันเริ่ม มันจะให้ผลตอบรับนะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัว AI นะครับปัญหาอยู่ที่ข้อมูลที่มันไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับทุกวันนี้ครับต้องพูดตรงๆว่าปัจจุบันเนี่ย องค์กรของเรานะครับ Data ต่างๆเนี่ยระบบต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมกันโดยสมบูรณ์ถูกไหมครับ บางระบบเนี่ย หรือว่าบางข้อมูลเนี่ยมีการจัดเก็บอยู่ในองค์กร บางข้อมูลมีการเก็บไว้อยู่บนคลาวด์ ข้อมูลมันมีความกระจัดกระจายถูกไหมครับ บางข้อมูลก็มีความซ้ำซ้อนบางระบบที่ เก่ามากๆแต่ก็ดันเก็บข้อมูลที่มีความสำคัญขององค์กรเอาไว้ นะครับ ส่วนนี้แหละครับผมอยากจะเรียกรวมๆว่าปัญหาหลังบ้านนะครับ เมื่อก่อนมันอาจจะทำให้เราแค่ทำงานได้ช้าลงนะครับ แต่ปัจจุบันในองค์กรมุ่งหน้าไปในเรื่องของ AI กันมากขึ้นเนี่ย ปัญหาหลังบ้านเหล่านี้แหละครับ จะกลับกลายมาเป็นอุปสรรคที่สำคัญของเรานะครับ หัวใจสำคัญของ AI คืออะไรครับ ก็คือข้อมูลที่ดี ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ในเมื่อเนี่ยถ้าเกิด AI ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ดีในองค์กรได้นะครับ ประสิทธิภาพของ AI เนี่ยก็จะไม่สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่นะครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าองค์กรของท่านเนี่ยจะมีการนำ AI เข้ามาใช้ในองค์กรหรือยังนะครับ หรือว่ายังไม่ได้มองถึงเรื่องการนำ AI เข้ามาใช้เลยเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคืออยากจะให้ลองมองย้อนกลับไปในเรื่องของปัญหาหลังบ้านนะครับว่าเราทำมันดีหรือว่าเป็นระเบียบแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งผมมองว่านั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ผมมองว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะผ่านเรื่องกระบวนการการทำ integration หรือว่ารู้จักกันมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมเชื่อว่าแต่ละองค์กรเนี่ยน่าจะไม่ได้มีแค่ระบบที่มีการตั้งอยู่ในออฟฟิศเท่านั้นนะครับ ยังมีการเช่าใช้ระบบคลาวด์ภายนอกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคของไฮบริดนะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านอาจจะลองมองย้อนกลับไปนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีรูปแบบวิธีการในการเชื่อมต่อในองค์กรยังไงบ้าง ยังมีใครเขียนโค้ดต่อกับระบบตรงๆอยู่ไหมครับ หรือว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวระบบเนี่ยมันเริ่มมีจำนวนมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเอา ESB เข้ามาช่วยในการเชื่อมต่อ หรือว่าปัจจุบันเราโฟกัสเชื่อมต่อระบบต่างๆ ผ่าน API หรือว่า Microservice กันเยอะขึ้น หรือมองง่ายๆก็ได้ครับ จะได้เห็นภาพนะครับว่า หากเรามีการทำ integration ในลักษณะของการ run batch schedule นะครับ เพื่อให้พรุ่งนี้เนี่ย batch มันเข้า process batch มันทำ process จนเสร็จ เพื่อให้พรุ่งนี้เรามี Data ทุกวันนี้ยังทำงานอย่างนั้นอยู่ไหมฮะ วิธีการเหล่านี้ครับ เมื่อก่อนมันอาจจะช่วยเราได้นะครับ มันช่วยเราให้ทำงานตรงนั้นได้แหละมัน work นะครับ แต่ว่าในเมื่อเรามองเรื่ององค์กรมองเรื่องของการทำ AI มากขึ้นเนี่ย กระบวนการเหล่านั้นนะครับ มันน่าจะไม่เพียงพอแล้วนะครับ ก่อนจะไปในส่วนถัดไปนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดดูเล่นๆนะครับ ว่าตอนนี้องค์กรของท่านนะครับ อยู่ในจุดไหนของภาพนี้นะครับ ซึ่งไม่ว่าท่านจะอยู่ในจุดไหนนะครับ จากสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็มองว่าสิ่งที่จะเข้ามาช่วยท่านในส่วนนี้ได้ก็คือตัว IBM webMethods Hybrid Integration นะครับ ซึ่งเป็นโซลูชันที่รวบรวมเรื่องของการทำ Integration แบบรวมศูนย์นะครับ ทีนี้ทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับ App Integration นะครับถ้าท่านมีระบบหลังบ้านอยู่ หรือว่ามีระบบต่างๆ อย่างเช่น ERP SAP นะครับอยากจะต่อกับระบบ CRM อย่าง Salesforce นะครับเราก็มีเรื่องของแอปพลิเคชันเนี่ยมาทำการช่วยในการเชื่อมต่อระบบนะครับหรือมีการทำงานกับไฟล์ต่างๆ ทั้ง XML นะครับทั้ง CSV หรือว่า Excel ที่เราคุ้นเคยกันนะครับส่วนนี้ก็จะมีระบบ เข้ามาช่วยในการจัดการหรือว่าทำการ integration แปลง Data Transform Data นะครับซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันนะครับเราจะเห็นว่ามันมีเรื่องของการทำ workflow ลักษณะของการทำงานที่มันง่ายนะครับมีการลาก drag and drop ได้นะครับซึ่งจริงๆ นอกจากลักษณะหน้าจอในลักษณะนี้แล้วเนี่ย เขายังมีรองรับในเรื่องของการทำการ coding ด้วยนะครับคือมองง่ายๆครับรองรับหลาย ลักษณะของ user ไม่ว่าจะเป็น no code low code หรือว่า pro code นะครับซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของ template นะครับที่ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถทำการ integration ได้ง่ายขึ้นนะครับมี template ของระบบ นะครับเป็น ตัว template ตั้งต้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะช่วยให้การทำงานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ส่วนต่อไปนะครับถ้าองค์กรของท่านมีเรื่องของ API นะครับหรือว่าอยากจะทำเรื่องของ API ส่วนนี้เราก็มี Solution API Management นะครับอยู่ในแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ตั้งแต่กระบวนการสร้าง API เลยนะครับรวมถึงกระบวนการกำหนด policy กำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับรวมถึงการ monitoring นะครับหรือหากจะมองถึงการเปิด API เอ้ยโทษทีครับเปิด API ให้กับ partner นะครับส่วนนี้ก็รวมอยู่ในแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเป็นหน้าจอเรื่องของการจัดการเรื่อง API มีหน้า API Catalog นะครับรวมถึงหน้าจอ Monitoring ได้ด้วยนะครับ ทางนี้หากท่านมีการทำ Integration ระหว่างองค์กร มีการรับส่งไฟล์ ในเรื่องของการทำ B2B ส่วนนี้แล้วก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว PO Invoice หรือว่าเอกสารที่เป็นลักษณะของ Standard Document นะครับรวมอยู่ในแพลตฟอร์ม แล้วก็มีหน้าจอ GUI ให้ท่านสามารถ กำหนดได้จากจุดเดียวนะครับ สักครู่นะครับ ขอโทษทีครับ หลังจากนั้นนะครับหากท่านมีเรื่องของการทำ Event Automation นะครับเรื่องของตัว อยากทำ Automation ให้กับระบบนะครับมีการตรวจจับ Event ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ระบบมันเป็นอัตโนมัติเลยเนี่ย ส่วนนี้ก็มีตัว Event Automation เข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าการจะเชื่อมต่อจากทาง Kafka ได้โดยตรงเลยอันนี้ก็มีรองรับนะครับแล้วก็มีหน้าจอเรื่องของ GUI ให้จัดการได้ง่ายนะครับ หรือหากมีการรับส่งไฟล์ระหว่างองค์กรแล้วก็ภายในองค์กรแล้วก็ภายนอกองค์กรเนี่ยก็มีเรื่อง Solution MFT เข้ามาช่วยจัดการนะครับ ควบคุมเรื่องการทำงานนะครับให้สามารถตรวจสอบแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นกว่าการส่งไฟล์ปกตินะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ย เราสามารถจัดการแล้วก็ควบคุม Monitoring ได้จากจุดศูนย์กลางโดยใช้ Hybrid Control Plane ครับ ไม่ว่าระบบของท่านเนี่ยจะมีการติดตั้งอยู่บนคลาวด์หรือว่าใช้อยู่ที่ออฟฟิศส่วนนี้ตัว Hybrid Control Plane ก็สามารถ Monitoring แล้วก็ตรวจสอบดูลักษณะของข้อมูลการไหลของข้อมูลนะครับ หรือว่าแก้ไขข้อผิดพลาดตรวจสอบลักษณะของการทำงานได้จากจุดเดียว นะครับ จากที่ผมพูดมานะครับในเรื่องของทั้ง ฟังก์ชันความสามารถ แล้วก็เรื่องของการจัดการ Monitoring นะครับ ส่วนนี้นะครับ IBM webMethods มีส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อช่วยให้ทุกท่านในการทำงานทางด้าน Integration เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่ม AI Agent เข้ามานะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว AI Agent เนี่ยตัว webMethods เนี่ยครับเขา bundle ตัว AI Agent เข้ามาในแพลตฟอร์มให้อัตโนมัติเลยนะครับ ท่านสามารถใช้งาน API โดยการสั่งผ่านหน้าจอของระบบได้นะครับ โดยสั่งงาน API ต่างๆนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะขอยกตัวอย่างมาสัก 2 ตัวนะครับ อย่างตัวแรกคือ Integration Agent นะครับ Agent ที่คอยช่วยในการทำงานทางด้าน Integration ให้กับท่านนะครับ ถ้าท่านมีความต้องการอยากจะเชื่อมต่อระบบต่างๆ ที่มีอยู่ในองค์กรนะครับ ง่ายกว่านั้นก็คือการเขียน prompt เพื่อให้ AI สร้าง template หรือว่าสร้าง Workflow ในการเชื่อมต่อให้ท่านได้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งนอกจากนั้นถ้าเกิดมีเรื่องของ condition ที่มีความละเอียดซับซ้อน ท่านก็สามารถเขียนโค้ดเพิ่มเติมไปก็ได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ AI agent โทษทีครับ API agent นะครับ API agent นะครับ หากท่านอยากต้องการสร้าง API จากระบบที่ท่านมีนะครับ ส่วนนี้ก็ให้ง่ายครับ สามารถเขียน prompt ให้ API agent เนี่ยทำการ generate ตัว API document นะครับ API spec นะครับ รวมถึงทดสอบการทำงานทางด้าน API ให้กับท่านได้เลยอัตโนมัตินะครับ อันนี้มองง่ายๆนะครับ ก็ปัจจุบันในกระบวนการ integration เนี่ยมันจะมีความง่ายแล้วก็มีความรวดเร็วขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือให้ AI ช่วยคิดแล้วก็ช่วยลงมือทำให้เรานะครับทำให้มันประหยัดเวลาลงไปได้เยอะนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าในองค์กรนะครับของท่านเนี่ยอาจจะมีการนำตัว AI นะครับเข้ามาใช้ภายในองค์กรเพื่อ bundle เข้าไปใน Workflow เข้าไปในระบบของท่านนะครับ ส่วนนี้ IBM ก็มีโซลูชัน AI Gateway นะครับเข้ามาช่วยควบคุมจัดการตัว LLM ที่ท่านไปใช้งานอยู่เนี่ยให้สามารถรวมครบจบในจุดเดียวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ control เรื่องของการ Subscription แล้วก็โมเดลนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสามารถ Monitoring แล้วก็ Control การใช้งาน นะครับ AI โมเดลได้นะครับ รวมถึงตรวจสอบ log ในการเข้าถึงนะครับกำหนดสิทธิ์ ของแอปพลิเคชันที่สามารถเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้ด้วยนะครับ รวมถึงการจัดการเรื่องของการโทเค็นนะครับทำให้เรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสามารถอยู่ในการควบคุมนั่นเองนะครับ มองง่ายๆครับว่าท่านจะ สามารถ ใช้ตัว LLM จากภายนอกเนี่ยได้อย่างมั่นใจขึ้นเพราะสามารถตรวจสอบแล้วก็กำหนดการทำงานของเขาได้นะครับ จะเห็นว่าในแผนภาพนี้นะครับตัว IBM นะครับวางแพลตฟอร์ม Integration เนี่ยวาง AI ช่วยในทุกกระบวนการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ อย่างเช่นที่ผมพูดไปแล้วในเรื่องของ Integration Agent ที่ช่วยในการสร้าง Flow อัตโนมัติให้กับท่านนะครับหรือนอกจากนั้นเป็นเรื่องของโค้ดอย่างเช่นช่วยสร้าง API ให้ท่านนะครับอย่าง API Agent หรือการสร้าง Connector Builder เพิ่มเติมนะครับถ้าเราต้องการจะเชื่อมต่อกับ ระบบที่มีความพิเศษนะครับอันนั้นก็ทำได้ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็รวมถึงการ test นะครับที่มี Auto Test ให้เรานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว AI Gateway ที่สามารถควบคุมการจัดการสิทธิ์เพิ่มเติมได้นะครับ มองง่ายๆนะครับว่า IBM เขามองเรื่องของตัว กระบวนการของการ integration เนี่ยทั้งระบบนะครับสำหรับทีม Operation นะครับสำหรับ Admin นะครับสำหรับ Develop หรือสำหรับทีมSecurity ด้วยนะครับมองง่ายๆว่าทำให้กระบวนการของการ integration เนี่ยมันเป็นระบบมากขึ้นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย หรือหากท่านนะครับปัจจุบันผมเชื่อว่าทุกองค์กรเนี่ยน่าจะมีการทำ API อยู่ภายในองค์กรแล้วนะครับเชื่อมต่อระบบต่างๆ หรือเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลต่างๆ ทีนี้หากเราต้องการอยากจะทำให้ตัว AI นะครับเข้าถึง API ที่เราเคยสร้างไว้แล้ว ส่วนนี้ IBM ก็มีแพลตฟอร์มรองรับนะครับเขามีโครงสร้างรองรับเลย เรามีโปรโตคอลไม่ว่าจะเป็น MCP A2A นะครับเพื่อทำให้ AI สามารถเข้าถึง API พวกนั้นได้ทันที นะครับ หรือส่วนนี้เราก็มีเรื่องของการจัดการควบคุมด้วยนะครับทั้ง AI Gateway API Gateway Agent Gateway นะครับ มองง่ายๆว่าเราไม่ได้เปิดแค่ API ขององค์กรให้ AI เข้าถึงได้อย่างเดียวนะครับ แต่เรายังสามารถควบคุมตัว AI ที่จะเข้าถึง API พวกนั้นได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเห็นภาพคร่าวๆของตัวแพลตฟอร์ม IBM webMethods และก็ความสามารถของ AI Agent กันไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันในส่วนของ use case นะครับว่า ลูกค้านะครับหรือว่าเคสเนี่ย ที่เราจะมาเสนอเนี่ยเขาพบปัญหาอย่างไรบ้างสำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นเคสที่ เขาพบเจอปัญหาหลังบ้านนะครับที่มันมีความซับซ้อนมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าตัว IBM webMethods เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไร แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพได้อย่างไรว่าโซลูชันนี้เข้ามาช่วยเรานะครับ อย่างแรกเลยครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกองค์กรเนี่ยน่าจะมีแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือเนี่ยมากกว่า 1 ตัวแน่ๆถูกไหมครับ และยิ่งถ้าเกิดเป็นทีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลเพื่อให้บริการลูกค้าแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันมากกว่าแอปพลิเคชันที่เขาจะต้องถือเนี่ยมันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย อย่างตัวอย่างนะครับ use case ที่เรายกมาเนี่ยทางทีม Customer Service นะครับเขาจะต้องถือตัวแอปพลิเคชันเนี่ยอยู่ในมือเนี่ยมากกว่า 20 ตัวนะครับและในแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีความแตกต่างกันครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลลูกค้าหรือว่าเข้าถึงข้อมูลลูกค้าได้ เวลาลูกค้าโทรมาสอบถามนะครับเขาจะต้องเข้าข้อมูลในแต่ละระบบเนี่ยที่มันแตกต่างกันเนี่ยใช้ระยะเวลาเยอะครับในการหาข้อมูลเพื่อจะให้คำตอบลูกค้านะครับ ลูกค้าก็รอนะครับ ส่วนนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวแอปพลิเคชันต่างๆอย่างที่ผมบอกว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับ บางระบบก็จะเป็นตัวเว็บแอปพลิเคชัน บางระบบก็จะเป็น Windows Application หรือบางระบบเป็น Terminal Client นะครับ ให้ตัวทางCustomer Service เนี่ยเข้าถึงเลยนะครับ ซึ่งทีนี้โจทย์เนี่ยทางลูกค้าเนี่ยก็มองว่าแล้วเราจะทำยังไงให้กระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ Customer Service เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำเรื่องของการเปิดหลาย ๆ หน้าจอถูกไหมครับทำยังไงเขาถึงจะสามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างเร็วขึ้น ส่วนนี้นะครับก็มีโจทย์กลับมานะครับว่าอยากจะได้แอปพลิเคชันที่มันสามารถแสดงข้อมูลทั้งหมดอยู่ในหน้าจอเดียวได้นะครับ พอเราได้โจทย์นั้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไปดูที่ระบบหลังบ้านนะครับของลูกค้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนนี้พอเราได้โจทย์ว่าจะต้องพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่เนี่ยสิ่งข้อจำกัดหรือว่าข้อที่เรามองว่าเป็นปัญหาในการทำงานเนี่ยพอเราไปตรวจระบบหลังบ้านเนี่ยเราเจอเยอะแยะเลย อย่างแรกคือบางระบบมันไม่ได้มี API ในการเข้าถึงถูกไหมครับ อย่าง AS400 เนี่ยเขาไม่ได้มี API เปิดให้ระบบต่างๆ มันสามารถเข้าถึงได้นะครับ ถ้าเราพัฒนาแอปใหม่เนี่ยเว็บแอปพลิเคชันจะเข้าถึงข้อมูลใน AS400 ได้ยังไงนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเรื่องของ API หลังบ้านตอนนี้ที่มันมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นปัญหาครับ เพราะว่าเทคโนโลยีที่มีเนี่ยมันแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น SOAP เป็น REST ถ้าแอปใหม่พัฒนามาเพื่อเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเลือกตัว API ไหนได้บ้าง เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มี API spec หรือ API document ให้เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าAPI ตัวนี้มาจากระบบไหน ส่วนนี้ก็เกิดจากแอปพลิเคชันที่มันเกิดจากระบบต่างๆนะครับ แต่ละทีมที่พัฒนากันแยกกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเจอกันในองค์กรอยู่แล้วถูกไหมครับ แอปพลิเคชันหนึ่งก็ทีมหนึ่งที่ดูแล แล้วก็พัฒนาแอปแยกกันนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยส่วนต่อมานะครับก็โยงไปถึงฝ่าย Operation ที่เขาไม่สามารถควบคุมการใช้งาน API ที่มีอยู่ภายในองค์กรได้เลย นะครับ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยพัฒนากันแยกทีมนะครับเขาอยากจะกำหนด policy ต่างๆเนี่ยก็ทำไม่ได้ หรือว่าตรวจสอบว่า API ไหนเนี่ยมันมีการใช้งานเยอะหรือไม่ได้ใช้งาน เพื่อที่เขาจะไปสามารถจัดการ resource ที่อยู่หลังบ้าน ให้มันคุ้มค่ากับที่เขาให้บริการ API แต่ละตัวได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนครับผมอาจจะตกไปเรื่องของถ้าเกิดเราอยากจะ provide ตัว API ที่เราทำเมื่อกี้ให้กับ partner เข้ามาถึงด้วย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปนิดนึงครับ ถ้าเราต้องการอยาก provide ตัว API ให้กับ partner นะครับ ส่วนนี้เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยลูกค้าใช้ลักษณะของการส่ง API spec ไปทางอีเมล แล้วก็นัด meeting คุยกัน จริงๆ ส่วนนี้ใช้เวลาหลายวันครับกว่าจะคุยกันรู้เรื่องเพื่อที่จะเชื่อมต่อ API สักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ จากปัญหาตรงนั้นแล้วเนี่ยผมว่าอีกปัญหาหนึ่งที่ แต่ละท่านเนี่ยน่าจะเคยพบเจอกันอยู่แล้วก็คือ Data แต่ละระบบเนี่ย มันไม่สอดคล้องกันนะครับ บางระบบเนี่ยแสดงข้อมูลล่าสุดเลย แล้วบางระบบเนี่ยแสดงข้อมูลที่มันเก่า นะครับทำให้ส่วนนี้เนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นในการเรียกใช้ข้อมูลหรือว่าเชื่อข้อมูลที่จะไปให้บริการกับลูกค้าภายนอกนะครับ ทีนี้เราแก้ไขปัญหาโจทย์ตัวนี้ยังไงนะครับ จากโจทย์ตัวนี้นะครับ จากปัญหาเรื่องหลายๆหน้าจอเนี่ย มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับ ถ้าเกิดไปดูข้างหลังแล้วเนี่ย ส่วนนี้เราแก้ไขปัญหาโดยอย่างแรกนะครับ ตัวแอปพลิเคชันหน้าบ้านนะครับ เราปรับใหม่ นะครับ เราเขียนโดยใช้ React Web Application อันนี้เทคโนโลยีทั่วไปที่ท่านน่าจะรู้อยู่แล้วสาย dev นะครับ ซึ่งจากระบบหลังบ้านที่มันมีความซับซ้อนที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านั้นนะครับ อย่างเช่น ในส่วนของตัวระบบบางระบบที่มันไม่มี API ส่วนนี้เรานำ IBM App Link เข้ามาช่วยนะครับ ครอบหน้าสกรีนของ AI 400 นะครับ provide ข้อมูลให้เป็น API นะครับ ตอนนี้หน้าเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถเข้าถึงตัว ข้อมูลที่อยู่บนระบบ AI 400 ได้แล้วนะครับ ส่วนต่อมา API หลังบ้านที่มันมีความซับซ้อนครับ ที่มันมีอยู่หลายตัวเนี่ย ตอนนี้เราปรับแก้นะครับ โดยการนำ IBM API Connect for GraphQL นะครับ มาทำการรวมตัว API ต่างๆ ที่มีอยู่หลังบ้านที่มีอยู่หลากหลายรูปแบบเนี่ย เพื่อให้ Front End เขาสามารถ เชื่อมต่อแล้วก็ เข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้ง่ายนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเลยว่าหลังบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในส่วนของข้อมูลที่มันไม่ตรงกันนะครับในแต่ละระบบเนี่ยเราก็มี IBM webMethods Integration นะครับเข้ามาทำการ consolidate data แล้วก็รวม Data พวกนั้นนะครับ แล้วก็ทำการ cleansing รวมถึงทำ workflow ในการอนุมัติข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลมันมีความน่าเชื่อถือนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ provide ข้อมูลพวกนี้ ไปเป็น API เพื่อให้พร้อมกับระบบหน้าบ้านที่จะเรียกนำไปใช้นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ระบบหลังบ้านตอนนี้มันเป็น API กันหมดแล้วถูกไหมครับ ในการใช้งานหรือว่าการเข้าถึงเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้เราไปช่วยทีมฝั่ง Operation กันนะครับ ทีมฝั่ง Operation นะครับ เราได้เพิ่มตัว API Management เข้ามาคั่นกลางนะครับ กับระบบหลังบ้านที่เป็น API ตอนนี้กับหน้าบ้านนะครับ เขาจะทำการสามารถตรวจสอบการใช้งานนะครับ ตรวจสอบการเข้าถึง รวมถึงกำหนดสิทธิ์นะครับ ในการใช้งาน API ได้นะครับ ซึ่งนอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีส่วนที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการจะเปิด API ให้กับ partner ล่ะนะครับ ส่วนนี้เราก็มี IBM webMethods Developer Portal เข้ามาช่วยนะครับ ให้ Developer จาก partner เนี่ยเข้ามาศึกษา API เข้าถึง API แล้วก็ทดสอบ API ของเราได้นะครับ ก็ช่วยประหยัดเวลาในการ ส่งไฟล์ผ่านเมล แล้วก็พูดคุยผ่าน meeting นะครับ และถ้ามองถึงอนาคตนะครับ อย่างที่บอกครับว่า ขอโทษนะครับ และถ้ามองถึงอนาคตนะครับ ตัว IBM เนี่ยเขารองรับอยู่แล้วในการเรื่อง ในส่วนของ API ต่างๆ ที่เราทำนะครับ เราสามารถเปิดให้ตัว AI หรือว่า LLM ต่างๆเนี่ยเข้าถึง API ที่เราพัฒนาผ่าน GraphQL เนี่ยได้เลยนะครับ ผ่านโปรโตคอลที่ชื่อว่า MCP นะครับ ส่วนนี้ก็ทำให้การบริการลูกค้าเนี่ยมีความรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ลดภาระงานของทางทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม Operation ทีม Dev นะครับ หรือว่าทีม Security ต่างๆนะครับ รวมถึงมองในมุมวางรูปแบบขององค์กรให้พร้อมสำหรับอนาคตด้วยนะครับ ในการให้ AI เข้าถึงข้อมูล ผมให้ท่านเห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนแรกนะครับที่ จาก use case นี้มันอาจจะพูดถึงเรื่องแค่เรื่องของ API นะครับ integration หรือว่า App integration แต่ตัว IBM webMethods นะครับยังมีโซลูชันอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น B2B นะครับ การรับส่งไฟล์กับ partner ถ้าพูดในมุมมองของประกันก็เป็นลักษณะของการรับส่งข้อมูล อย่างเช่น อู่นะครับ หรือว่าโรงพยาบาลนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของไฟล์ก็เป็นลักษณะของการรับส่งข้อมูล ระหว่างองค์กรหรือว่าระหว่าง บริษัทนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะทำอีเวนต์เช่น เรามีการทำเรื่องของการอนุมัติเคลมนะครับ ให้สามารถ trigger แจ้งไปเลยนะครับ แจ้งไปที่ลูกค้าโดยอัตโนมัติเลย ถ้าเกิดมีการตรวจสอบแล้วดักจับอีเวนต์ว่า ตัวเคลมมีการอนุมัติแล้วนะครับ รวมถึงอาจจะแจ้งไปทาง Operation นะครับ หรือว่า Call Center เนี่ยให้โทรแจ้งลูกค้าได้ทันทีได้เลยครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็ให้ทุกท่านนะครับเห็นภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ที่ผมพูดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมข้อมูลนะครับ หรือว่าจะเป็นการเรื่องของการ เชื่อมต่อระบบต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของการนำ AI เข้ามาใช้ หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยครับ IBM นะครับเขาออกแบบโซลูชันมาเพื่อรองรับ กับการจัดการส่วนนี้นะครับ เพื่อให้องค์กรสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อย่างในภาพเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ จากระบบต่างๆ อย่างเช่น OT นะครับ อย่างเช่นมีเรื่องของเซนเซอร์ มีเรื่องของ PLC นะครับ Integration กับแอปพลิเคชันทางฝั่ง IT ได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยหากท่านมีเรื่องของการเตรียมข้อมูลเพื่อให้พร้อมสำหรับ AI Solution เนี้ยก็รองรับนะครับ หรือถ้าเกิดต้องการนำ Data หรือว่าข้อมูลเนี่ยไปแสดงในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Data Visualization หรือว่าในส่วนของ Data Streaming ส่วนนี้ก็ครอบคลุมนะครับ ให้เห็นนะครับว่า Solution หรือว่า IBM เนี่ยเขาวางไว้นั่นคือให้พร้อมนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ หรือว่าอนาคตที่องค์กรจะไปนะครับ จริงสำหรับวันนี้ก็ข้อมูลที่ผมอยากจะมาแชร์ หรือว่า จุดมุ่งหมายก็คืออยากจะให้รู้จักตัวแพลตฟอร์มนะครับเผื่อถ้าเกิดมีโจทย์หรือว่ามีคำถามนะครับ จริง ๆ ส่วนนี้ถ้าเกิดมี use case อื่นๆนะครับ นอกจากที่ผมพูดไปแล้วเนี่ย หรือว่าอยากจะปรึกษาหรือว่าจะคุยเพิ่มเติมเนี่ยเชิญได้ที่บูธของทาง Magic Software นะครับ ส่วนนี้ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกท่าน